สวัสดีเช้าวันเกี่ยวครับ ข่อยพามาเบิ่ง หน้างานที่รถเราเกี่ยวเมื่อวาน อึ้งตึงครับพี่น้อง หกอึ้งตึงเลย มึง ก็เป็นสวนมะม่วงเก่าครับมึง ทั้งนั้นเลยครับดูครับ นี่เขาปักไว้ตอเดียวครับ ปักตอไว้ตอเดียวครับ แต่ว่าคนเกี่ยวบอกว่าชนเป็นสิบตอเลย ชนอ่ะก็คือ สภาพนี้น้องบอกว่าไม่ไว้ใจครับ ยกปากสูงอย่างเดียวครับ ชนตอทั้งวันอ่ะเป็นสิบตอเนี่ยตอที่เขาปักให้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่า ชนเป็นสิบ <laughs> แต่ปักให้อันเดียว อันนี้กับบอยู่เลยเห็นป่ะ นี่ครับ ดูครับ นี่อะไรครับเนี่ย นี่ก็ต่อนะ ขึ้นประมาณคืบหนึ่งความสูง นี่ครับแต่ว่าปักให้ต่อเดียว เนี่ยชนแบบเนี้ย ชนตลอดเลย ก็อันตรายครับถ้าชนจริงก็ ถ้าทางตรงล้อนำอาจแตกได้ ดีไม่ดีคนตกรถได้แต่ดูสภาพครับ นี่ก็เราจะฟังครับก็ช่วยกัน save นะครับ save คนรับจ้างบ้างครับ บางทีสภาพมันรกนะ ชนเป็นสิบตอแต่ว่าปักตอเดียวนี่ก็ ฝากนะนะครับเจ้าของให้ทุกคนเขาก็ไม่อยากให้เกิดการเสียหายครับ ก็คือน้องบอกชนแล้ว มีแต่ล้อชนล้อชนไปไปมาก็เลยบอก มันยกปากสูงอย่างเดียวเลยไม่ไว้ใจครับแล้วทั้งแปลงด้วยมีแต่ล้อชนล้อชน ก็คือกันปากล้อชนแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหน้างานที่เราเจอครับ สุดท้ายเพิ่นก็บอกว่าที่เพิ่นเซาครับที่เซา เนี่ยบางทีการยกสูงมันก็เฮ็ดให้เสียหายครับมันหนีบฝักแตก เพราะว่าให้เราเอาลงต่ำเราก็ไม่กล้าครับ นี่ก็ ฝากนะครับเนาะเห็นใจกันครับคนเฮารับจ้างคือกัน เฮาหาเงินเราก็อยากให้เก็บมันหมดทุกฝักนะครับแต่ บางทีแปลงก็ต้องสะอาดด้วยนะครับมึง หกเบิดเลยมึง จักต้นใหม่จักอิหยังเบิ่งครับเบิ่งที่หน้างานเราเกี่ยว อึ้งตึงครับอึ้งตึงเลย นะ หกล้อแน่นอนจริงครับเข้ามาได้ครับ น่าจะเป็นเสี่ยเอกเข้ามาเองเลย แน่นอนครับ เราสู้ได้หมดครับ สู้ได้ทุกแปลง เราไม่ได้เกี่ยง อันนี้ก็เดินมา สองกิโลครับ เดินเข้ามาแปลงเนี่ย แถวนี้ที่ตาบอด ที่บ่มีทางครับ เนี่ยครับ <laughs> ผมบอกมึงเกี่ยวสภาพนี้มึงได้วันละสี่สิบแล้วนี่ เมื่อวานได้สี่สิบสี่ไร่ วาสนาห้องพ่อตะแบงแบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ก็คือหน้างานจริงครับ อันนี้ก็เว้าสู่ฟังครับ ฝากถึงเศร้าให้ อันนี้ทุกคนครับ นี่ก็ก็ข้อดีครับ ไม่เกิดการเสียหายอะไรครับ แต่ว่า เข้ากับเตือนเป็นอุทาหรณ์ครับ